ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ผมเอาวัตถุมงคลนะครับผม ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผมเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับผม วัดพระธาตุดอยคำนะครับ รุ่นเศรษฐีทั้ง4นะครับผม สร้างเมื่อปี 2563 นะครับ รุ่นนี้สวยงามมากนะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงผสมดอกมะลินะครับผม ที่ ทุกคนที่ไปขอพรจากท่านแล้วนะครับผม ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะนำดอกมะลินะครับผมไปถวายท่านนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อหามวลสารนะครับผม รูปองค์พระนะครับผม ด้านหน้านะครับผม สวยงามมากนะครับผม รุ่นนี้รุ่นเศรษฐีทั้ง4นะครับผม ชื่อก็ดีนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็น ที่เขียนว่าหลวงพ่อทันใจนะครับผม หลวงพ่อทันใจท่านมีอายุ เก่าแก่มากเลยนะครับผมเป็นพระที่ เป็นพระโบราณที่มีอายุเก่าแก่นะครับผม ประมาณ 1,400 ปีเลยนะครับผมหลวงพ่อทันใจครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมเชื่อครับทุกคน ประเทศไทยนะครับผมทุกคนนะครับผมก็อยากจะไปขอพรจากท่านนะครับผมก็อยากจะไปกราบท่านนะครับผมครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม ผมก็ยังไม่เคยไปนะครับ แต่เพื่อนไปแล้วก็ผมก็ขอให้ เพื่อนได้เช่าวัตถุมงคล หลวงพ่อทันใจมาสักองค์หนึ่งนะครับผม ผมก็เลยเอามาลงให้กับ ทุกท่านนะครับผมได้ดูได้ชมกันนะครับผม จังหวัดเชียงใหม่ครับแล้วก็ สร้างเมื่อปี 2563 นะครับผม เนื้อหามวลสารก็สวยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระปางยืนนะครับผม สวยงามมากนะครับผม หลวงพ่อทันใจนะครับผม ถ้าใครมีโอกาสไปกราบท่านนะครับผม จะไปขอเรื่องการงานโชคลาภหรือว่า ทุกอย่างล่ะครับผมหลวงพ่อท่านก็จะให้ ดังใจหวังนะครับผม แล้วก็ให้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับผม ท่านก็เลยได้ชื่อว่าหลวงพ่อทันใจนะครับผม ทุกคนนะครับผม ถ้าได้ขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับผม ก็ต้องได้ไปกราบท่านนะครับผม หลวงพ่อทันใจครับ คนไทยทุกคนนะครับผม ผมเชื่อนะครับผม ไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อทันใจครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม ถ้าใครมีโอกาสขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม ไปกราบหลวงพ่อทันใจครับผม ไปขอพรจากท่านนะครับผม ก็จะได้ดั่งใจหวังนะครับผม แล้วก็จะได้แบบด่วนๆด้วยนะครับผม อย่างที่ท่านได้ชื่อว่าหลวงพ่อทันใจนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ